จิ้งจอกเฒ่า 3 พฤศจิกายน 2568 สูตรอมตะ จิ้งจอกเฒ่า ทักทายเดือนใหม่ เดือนพฤศจิกายน 68 ด้วยสูตรอมตะ ลงซื้อ ขึ้นขาย จากนี้ไปดูงบจริง ของจริง ของบริษัทจดทะเบียน ไตรมาส 3/68 หลังจากกลุ่มแบงก์ประกาศงบดีกว่าตลาดคาดการณ์ THAI กางปีก จิ้งจอกเฒ่า มองบนท้องฟ้า เห็นหุ้นการบินไทย หรือ THAI ทะลุ 10 บาทขึ้นมา แต่เจอแรงขาย ทำให้ปิดตลาดต่ำกว่า 10 บาทวันนี้ จับตามองไทยกางปีกก่อ ไปกันต่อ Beauty Community โฉมใหม่ จับตามอง Beauty Community หรือ BEAUTY โฉมใหม่ ด้วยธัญญาพร ไกรภูเบศร แม่ทัพหญิงธัญญาพร ไกรภูเบศร บัญชาการรบ และที่ผ่านมา ก็ซื้อสะสมมาต่อเนื่อง แบบสร้างความมั่นใจ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่HOONINSIDE.com